อธิษฐานเพื่อคุณฟ้าด้วยกันเนาะเราประกาศชัยชนะพูดตามผมแต่ละคนเนาะพูดตามด้วยความเชื่อเนาะ คุณฟ้าก็พูดตามนะในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ลูกขอประกาศว่า
ลูกขอประกาศว่า
ชีวิตของลูก
ชีวิตของลูก
ได้เต็มด้วยพระสิริของพระองค์
ได้เต็มด้วยพระสิริของพระองค์
ลูกขอประกาศด้วยความเชื่อ
ลูกขอประกาศด้วยความเชื่อ
อำนาจความเจ็บป่วย
อำนาจความเจ็บป่วย
โรคลมชัก
โรคลมชัก
และอำนาจต่างๆที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า
และอำนาจต่างๆที่ไม่ได้
มาจากพระเจ้า
ลูกขอสั่งว่า
ลูกขอสั่งว่า
มันไม่สามารถอยู่ในร่างกายลูก
มันไม่สามารถอยู่ในร่างกายลูก
เพราะชัยชนะของพระเยซู
เพราะชัยชนะของพระเยซู
โดยพระโลหิตนั้น
โดยพระโลหิต
ได้ชโลมศีรษะ
ได้ชโลม
จดปลายปลายเท้าของลูก
จดปลายเท้าของลูก
ลูกเชื่อในชัยชนะของพระองค์
ลูกเชื่อในชัยชนะของพระองค์
ลูกขอประกาศว่า
ลูกขอประกาศ
ลูกได้รับการรักษาแล้ว
ลูกได้รับการรักษาแล้ว
ลูกหายดีแล้ว
ลูกหายดีแล้ว
มีชัยชนะแล้ว
มีชัยชนะแล้ว
เหนือทุกอำนาจ
เหนือทุกอำนาจ
เหนือทุกความเจ็บป่วย
เหนือความเจ็บป่วย
เหนือโรคลมชัก
เหนือโรคลมชัก
ลูกขอประกาศ
ลูกขอประกาศ
ใช้สิทธินั้น
ใช้สิทธินั้น
ที่อยู่ในชีวิตของลูก
ที่อยู่ในชีวิตของลูก
ร่วมกับพระเยซูคริสต์
ร่วมกับพระเยซูคริสต์
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ที่รักษาลูกแล้ว
ที่รักษาลูกแล้ว
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ที่ลูกหายแล้ว
ที่ลูกหายแล้ว
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
เอเมน